โหทุกอย่างจะเก็บในยานได้หมดเออเออเออ สวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วครับกับนายบ้าเที่ยวครับผมก็กลับมาแล้วครับกับช่วงเดิมครับเอออวดครับซึ่งเป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวเซิร์ฟสเก็ตแล้วนะครับเปลี่ยนหมวดบ้างนะครับเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับวันนี้ก็จะเป็นของสะสมที่ผมสะสมมานานแล้วนะครับแต่ว่ามีไม่เยอะหรอกเป็น arttoy นะครับที่ผมชื่นชอบนะเป็นศิลปินคนนี้จากเกาหลีนะครับเมื่อเช้าครับก็ pre-order ของไว้แล้วก็ของเขามาส่งนะครับเป็นของ SML เนี่ยแหละครับแต่ว่าเป็นงานที่เขา collab กับ Blitzway นะครับก็จองไว้แบบปีนึงมั้งเออแล้วเขาเพิ่งว่าให้จ่ายมัดจำที่เหลือไปนะครับก็มาส่งให้แล้วครับตอนเช้านั่นเองนะครับกล่องเป็นเริ่มเลยครับเดี๋ยวเรามาแกะกันแต่ว่าไหนๆจะมารีวิวไอ้ SML ที่ผมได้มาเมื่อเช้าแล้วก็จะเอาของเก่ามาโชว์ก่อนด้วยนะครับว่าจุดเริ่มต้นของของที่ผมซื้อมาตัวแรกหรืออะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวที่ผมชื่นชอบมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเอากล่องให้ดูก่อนว่าวันนี้เราจะมาแกะอะไรกันนะครับเออชา อ่ะนี่ครับผมกล่องมาเริ่มเลยครับบังหน้าเรียบร้อยครับผมตรงโลโก้มันนะครับนี่ครับเขาเหมือนกับล้อเลียน Star Wars นะครับแต่ว่ามันไม่ได้อ่านว่า Star Wars มันอ่านว่า SML War ซึ่งเป็นงาน collab กับนี่ครับ Blitzway นะครับ Blitzway ก็ช่วงนี้ทำของเล่นออกมาเยอะมากนะครับมีเด่นๆนะครับที่ผมก็อยากได้แต่แพงมากนะครับนั่นคือ Astro Boy นะครับซึ่งตอนนี้ทำมาสองเวอร์ชันแล้วนะครับเป็นเวอร์ชันที่เป็นแคปซูลนะครับเดี๋ยวมีรูปขึ้นให้แล้วก็ตัวที่เปิด pre ใหม่นะครับจะเป็นแบบนอนเตียงนะครับเป็นแบบ Astro Boy เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบเป็นเตียงผ่าตัดนะครับซึ่งก็สวยเช่นกันนะครับแล้วก็ยังมีงานล่าสุดเมื่อเช้าเพิ่งเมาส์กับเพื่อนไปนะครับเป็น Voltron นะครับตัวละ สองหมื่น <laughs> ไม่ไหวนะครับก็เลยน่าจะดูรูปนะครับแต่ว่าอันเนี้ยยังพอรับได้นะครับราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็เขาก็ collab กับศิลปินที่ผมชื่นชอบนั่นก็คือนี่ครับมีโลโก้สี่ไอหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมอยู่นี่นะครับก็คือ Sticky Monster แหละนะครับก็เป็นศิลปินที่ผมสะสมมานานแล้วนะครับเป็นศิลปินชาวเกาหลีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเก็บกล่องแป๊บนึงนะครับกล่องมันบังหน้าครับโอเคเก็บกล่องแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่ากล่องนี้ผมสั่งจากที่ไหนมานะครับผมฝากเพื่อนสั่งมาจากร้านอาตง shop นะครับที่เขาอยู่ที่มิก้าพลาซ่านะครับขอบคุณมากนะครับก็จริงๆผมเคยสั่งอันนึงแล้วนะครับนั่นก็คือกล่องสุ่ม blind box Mighty Jaxx ที่เขา collab กับ One Piece นะครับซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูผมทำรีวิวไว้นะครับเป็นแกะกล่องสุ่มครับอยู่ตรงด้านเนี้ยนะครับมุมนี้ขึ้นตัว i ไว้นะครับก็ซื้อกับร้านอาตงครับแต่ว่าคลิปนั้นไม่ได้บอกไปนะครับเพราะลืมนะครับก็เป็นคลิปแรกๆตื่นเต้นนะครับก็ลืมบอกร้านไปนะครับยังไงไปอุดหนุนเขาได้นะครับที่เมกาพลาซ่าหรือว่าผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้
Okay.
description นะครับใส่ลิงก์ร้านเขาไว้ให้นะครับแล้วก็โชว์เพจเขาก่อนตึ้งนี่เพจเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับอาตง shop นะครับยังไงก็ไปติดต่อสอบถามเขาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงนะครับก่อนที่ผมจะมารีวิวไอตัวอื่นๆนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องนายบ้าเที่ยวไว้ด้วยนะครับ YouTube นายบ้าเที่ยวนะครับแล้วก็ยังมีเพจนะครับ ไอ จี List Me me นะครับแล้วก็พันทิปพินทิปนะครับ search ว่านายบ้าเที่ยวเหมือนกันนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็กด subscribe ด้วยขอบคุณมากนะครับอ่ะเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับเอาละครับเรามากับล็อตแรกก่อนนะครับอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นแรกๆที่ผมเริ่มสะสมเลยนะครับตัวแรกก็คือตัวกลางนะครับซึ่งคนอาจจะเดาไม่ยากนะครับว่าทำไมผมถึงซื้อตัวนี้มานะเพราะว่ามันมีเลขเก้าครับเสื้อแค่นั้นเองครับคือต้องบอกก่อนว่าผมอะชื่อนายนะครับแต่ว่าจริงๆอะความหมายมันคือ number nine นะครับหรือเลขเก้านะครับมันไม่ใช่เจ้านายคุณนายนะครับผมก็เลยอินกับเลขเก้ามากๆนะครับแล้วก็ไอตัวของตัวเนี้ยมันจะมันจะเป็นแบบแท่งๆแบบเนี้ยเหมือนไส้กรอกถ้าเกิดคนเคยดูการ์ตูนสมัยก่อนอะที่มันจะเป็นแบบพ่อแม่ที่เป็นตัวดำๆชมพูชมพูเขาเรียกอะไรป้าป้าบ้าบ้าอะไรเงี้ยป้าป้าผีป้าป้าผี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 เลยนะ
Nope. Okay.
<laughs> ผมผมขึ้น insert ได้แล้วกันผมขึ้นรูปไปดู มันก็จะเป็นตัวลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็แบบมันมินิมอลดีนะครับผมก็เลยชอบนะครับแต่ว่าตัวอย่างเงี้ยมันก็คือแพงเหมือนกันนะอันนี้จะเป็นไซส์กลางนะครับซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนะครับตัวแรกเนี่ยไม่แน่ใจนะครับผมจำได้ลางๆว่าผมฝากน้องนะครับที่เขาทำเพจเกี่ยวกับเที่ยวเกาหลีแนะนำเกาหลีเขาได้ไปเที่ยวเกาหลีบ่อยมากผมก็เลยทักเขาไปว่าถ้าเกิดเจอฝากซื้อหน่อยไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้ใช่หรือเปล่านะส่วนตัวสองก็จะอยู่ด้านนี้นะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากคือแต่ก่อนอะเซิร์ฟสเก็ตมันยังไม่ดังนะครับกับ cruiser อะไรพวกเนี้ยแต่ผมชอบอยู่แล้วนะครับไอเนี่ยเขาเรียก cruiser กับเซิร์ฟสเก็ตนะครับยี่ห้อแบบ penny ด้วยพวกเนี้ยเพิ่งมาดูเพื่อเออว่ะมันเป็น cruiser นี่หว่าเพิ่งเห็นนะครับก็อันนี้ชอบในสีครับส้มเขียวน้ำเงินเอ้ยไม่มีเขียวดิ ส้มเหลืองน้ำเงินนะครับมันดูแบบจี๊ดๆดีนะครับแล้วก็หมวกเท่มากนะครับมีหมวก มีแว่นนะครับแล้วก็เซิร์ฟสเก็ตแล้วก็แต่งตัวเฟี้ยวมากตัวนี้ก็ฝากน้องนะครับคือผมจำได้นะว่าฝากน้องซื้อนะส่วนตัวที่สามเนี่ยพิเศษหน่อยตัวนี้นะครับพอดีผมไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับที่เกาหลีแบบเป็นครั้งแรกเลยจริงๆมันเป็นครั้งที่สองของผมนะแต่ว่ามันเป็นครั้งแรกที่แบบไปเที่ยวเองอะไรเงี้ยแล้วไปเกาหลีผมก็เคว้งคว้างอ่ะคือไม่รู้จะเที่ยวอะไรอ่ะไม่ได้ตามรอยซีรีส์หรืออะไรเงี้ยก็จะไปซื้อพวกเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยรองเท้าพอซื้อเสร็จก็จบมันก็ไม่มีอะไรทำใช่ไหมไปตามแบบจุดเช็คอินต่างๆอะไรเงี้ยครบแหละเพื่อนก็เลยแบบ search ดูแล้วก็แบบว่าเออเนี่ยมีงาน arttoy นะตอนตอนก่อนอะ arttoy เนี่ยผมไม่รู้จักเว้ยผมก็เลยแบบละมันคืออะไรอะก็ลองไปดูมีบูธของ Sticky Monster Lab วันนี้นะครับ sml เขามาตั้งพอดีแล้วแบบมีคนต่อคิวเพียบเลยอ๋อไปดูมาอ๋อเขามีแจกลายเซ็นจากศิลปินแต่ว่าต้องซื้อของเขาอะไรเงี้ยผมก็เลยจัดตัวนี้มาเลยนะครับเพราะเท่ดีแต่ว่ามันมีไฮไลท์ตรงที่ว่านี่ผมถลกเสื้อก่อนหลบตูดให้ดูก่อนนี่ครับดูเห็นเปล่านี่เป็นลายเซ็นลายเซ็นของศิลปินแล้วบอกเลยว่าศิลปินเขาหล่อมากนะครับเป็นโอปป้ามากเดี๋ยวผมมีถ่ายรูปคู่กับเขาเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูหล่อจัดอะหล่อแบบหล่อมากแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าศิลปินเขาอะมีกี่คนนะครับไม่รู้ผมมั่นใจว่าเขาไม่ได้เป็นศิลปินคนเดียวน่าจะมีสองคนถึงสามคนนะครับผมจะใช้วิธีการฝากซื้อนะเพราะว่าแต่ก่อนอะมันหายากเว้ยเพราะว่า หกเจ็ด ปีที่แล้วกรุ๊ปมันยังไม่มีเลยกรุ๊ปซื้อขายอะแล้วก็ arttoy มันยังไม่บูมขนาดนี้นะครับเพราะว่าตอนไปเองก็ไม่เจอด้วยนะมันหายากอยู่สั่งออนไลน์ก็แพงแต่ก่อนต้องสั่งจากเกาหลีเลยนะอ่ะโอเคไปล็อตสองเลยเร็วๆนะครับอ่ะครับผมอันนี้เป็น งาน collab นะครับก็เก็บสะสมเหมือนกัน เพราะว่าเป็นศิลปินที่ collab เนี่ยเขาเป็นศิลปินที่ผมชื่นชอบเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเจสันฟีนี่หรือในแบรนด์ของ Mighty Jaxx นะครับซึ่งใครไม่รู้จักนะครับสามารถไปดูคลิปที่ผมเคยทำไว้นะครับเป็นรีวิวกล่องสุ่มนะครับหรือ blind box ของ Mighty Jaxx นะครับ collab กับ One Piece ได้นะครับตามตัว i ข้างบนนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับจริงๆอ่ะผมได้ตัวนี้มาตัวแรกนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมครับแต่ก่อนนะครับก็ฝากน้องที่รู้จักซื้อมาให้นะครับขอบคุณมากนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวแรกเลยนะครับราคาก็จะถูกกว่าตัวเมื่อกี้เพราะว่ามันตัวเล็กกว่าน่าจะครึ่งหนึ่งนะครับหกเจ็ดร้อยบาทนะครับสองตัวหลังเนี่ยมาได้ที่หลังนะครับเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับได้จากกรุ๊ปเนี่ยแหละครับเพื่อนส่งมาว่าจะเอาไหมเพราะว่าเหมือนกับซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสามแถมสองอะไรทักอย่างละแล้วก็ไปเฉลี่ยกับเพื่อนเอาเพื่อนก็อยากได้นะครับก็เลยได้มาสองตัวนี้นะครับในราคาที่เหมือนกับว่าสองตัวนี้ราคาเท่ากับตัวนี้ตัวเดียวเออประมาณนั้นนะครับจริงๆมันมีสี่ตัวนะมันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนกสีเขียวๆแต่ผมยังหาไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวแปะรูปไว้ให้นะครับอันนี้เป็นงานอีกอันนึงที่ผมสะสมนะก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเป็นงาน collab นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหมวดต่อไปนะครับครับกลับมาอีกอันนึงแล้วนะครับแต่อันนี้มันก็จะเป็นงาน collab ไม่ใช่เป็นงาน collab กับศิลปินนะเขาไป collab กับพวกการ์ตูนหรืองานต่างๆนะครับเมื่อกี้พยายามหากล่องนะครับเพราะว่ากล่องมันสวยอยากให้ดูกล่องนะครับแต่ว่าหาไม่เจอนะครับก็เลยได้มาแค่ตัวอันนี้จะเป็นไซส์เดียวกับงานของ Mighty Jaxx เมื่อกี้นะครับเป็น collab กับการ์ตูนฝรั่งนะครับชื่อว่า Adventure Time นะครับจริงๆมันมีหลายตัวนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแต่ว่าผมชอบตัวนี้ตัวเดียวก็เลยซื้อมาตัวเดียวนะครับนี่คือตัว บีโมครับในเรื่องมันจะเป็นเกมกดนะแต่ว่ากล่องเขาจะน่ารักมากเพราะว่ากล่องเขาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมก็จะเป็นทรงของ บีโมพอดีนะครับก็จะเป็นรูป บีโมเลยนะครับซึ่งน่ารักมากนะแต่ว่าผมไม่รู้เก็บไว้ไหนนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูแล้วกันว่าคอลเลคชันอันนี้มันจะมีกี่ตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็น collab อีกอันหนึ่งเหมือนกันอันนี้จะสังเกตว่ามันจะเป็นตัวโลโก้เห็นไหมที่เป็นภาษาไทยถูกว่าเออมันเป็นงานอะไรสักอย่างนะครับผมไม่แน่ใจพอดีเพื่อนส่งมาให้ดูว่าเขามีขายในกลุ่มนะครับผมก็เลยไปซื้อมานะครับน่ารักมากและที่สำคัญคือมันเป็นมันมีเลขอยู่ข้างหลังเว้ยโคตรเท่แต่เนี้ยมันเป็นหกหกแต่ว่าผมไม่แคร์ครับเพราะผมกลับหัวได้นี่เป็นเก้าสิบเก้าเทีย <laughs> ก็ไปเรื่อยแหละตอนนั้นนะก็ซื้อไปไม่ได้คิดอะไรหรอกนะครับอ่ะอ่ะอันนี้เป็นหมวดของ collab เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปอย่างเร็วไม่ cut ละอันนี้นะครับเป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่ที่ผมชอบนะครับแต่ว่าผมซื้อน้อยมากนะครับนั่นก็คือกล่องสุ่มหรือเขาเรียก blind box นะครับมันจะออกมาเหมือนกับออกมาเยอะๆออกมาประมาณเก้าตัวสิบตัวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีตัวพิเศษคือมันต้องดวงเท่านั้นนะครับแล้วก็คนเอามาปล่อยเนี่ยคือไอตัวรับเนี่ยจะแพงมากนะครับแต่ว่าผมไม่เอานะผมชอบบางตัวเท่านั้นนะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผม insert ดูมันจะมีบอกว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับแต่บางกล่องเขาจะมีบอกเลขเอออันนี้มีบอกเลขเนี่ยมันจะมีแบบหนึ่งต่อยี่สิบห้า หนึ่งต่อยี่สิบอะไรเงี้ยมันคือความหายากนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยตัวนี้คือกล่องนี้นะครับเนี่ยมันคือมันคือชุดนี้นะครับมันจะเป็นสองต่อยี่สิบห้านะครับก็คือก็คือยี่สิบห้ากล่องจะเจอแค่สองตัว นะครับซึ่งมีความหายากสูงเหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็ได้มาจากเพจนะซื้อมาเลยนะครับก็ราคาแพงกว่ามันก็ได้เลยไม่ต้องไปซื้อตัวอื่น ซึ่งจริงๆมันมีตัวอื่นเยอะแยะเลยนะครับส่วนอันเนี้ยยังไม่ได้แกะเลยมันอยู่ในกล่องเนี่ยนะครับคืออันเนี้ยมีที่ผมอยากได้อยู่เว้ยแต่ว่าผมยังหาซื้อแบบแยกไม่ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นี่นะครับจะมีตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นถือสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะจะเป็นจุง cassette tape หาไม่เจออันนี้คือไปไปสุ่มที่ร้านอาตง shop นั่นแหละครับคือไม่ได้ครับก็เลยคิดว่าจะขายก็เลยยังไม่ได้แกะเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวนี้คือเราไม่ต้องลุ้นเลยว่าเราได้ตัวอะไรเพราะมันมีสติกเกอร์แถมมาเป็นตัวหมาน้องหมาถือกล่องอันนี้จริงๆตัวนี้ก็น่ารักนะแต่ว่าผมไม่ได้อยากได้นะครับผมก็เลยยังไม่แกะนะครับเพราะว่ากะว่าเอาอาจจะเอาไปปล่อยนะครับหรือเอาไปแลก trade ซึ่งจริงๆอะผมหาตัวตัวที่เป็นถือเนี่ยครับเป็นถือสเก็ตบอร์ดกับตัวจุงเทปนะครับจริงๆอยากได้จุงจุง cassette tape มากที่สุดนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยถ้าใครมีก็ปล่อยได้นะครับแต่ราคามิตรภาพนะอย่าแพงมากไม่มีตังค์ซื้อนะครับอ่ะอันนี้เป็นหมวดของ blind box นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกหมวดหนึ่งเร็วๆเลยโอเคครับมาอีกหมวดหนึ่งเร็วๆเลยครับอันนี้เป็นหมวดของ package design นะอันนี้ผมก็ไปไปตามมาเหมือนกันอันนี้จะเป็นขวดน้ำผลไม้นะครับมีหลายทรงมากเลยนะน่ารักมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไร seal เหรอ seal seal ฉลากนะครับรูปรูปทรงจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ product สวยมากจริงๆมันมีหลายตัวเลยนะครับก็ตามได้แค่สามตัวนี้นะครับรู้สึกว่ามีตัวหนึ่งซื้อที่ไทยด้วยแพงมากร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็น้ำผลไม้หวานเจี๊ยบครับแต่ว่าเราไม่ได้เก็บน้ำครับเราก็เนี่ยเอาแค่ดีไซน์ของตัวตัวขวดนะครับน่ารักมากนี่นะครับนี่ครับน่ารักน่ารักแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว rare เลยครับนี่เป็นเหมือนกับขวดโซจูนะครับไปตามที่เกาหลีแล้วไปมา สองสาม ครั้งไม่เคยหาเจอเลยก็ฝากน้องน้องก็ไม่เจอนะครับไม่รู้มันขายที่ไหนนะครับจริงๆมันมีสองสีสีเขียวกับสีเหลืองนะถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือเพื่อนไปซื้อเหมามากับกรุ๊ป arttoy เนี่ยแหละแล้วก็ได้มาสองชิ้นเขาก็เลยแบ่งขายผมนะครับก็น่ารักอันนี้เป็นรสแอปเปิลแต่มันจะเป็นหน้าหน้าของเลอะเลอะเลอะเช็ดก่อนเช็ดก่อนเนี่ยครับมันเป็นหน้าของตัว character design ของ SML นะครับน่ารักอันนี้ก็เป็นอีกหมวดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเจอของ peak ของผมเลยที่ถ้าไม่ติดกับกล่องนี้นะครับกล่องที่เอามาเมื่อเช้าเนี่ยที่จะมารีวิวเนี่ยอันนั้นคืออันดับหนึ่งเลยแต่ตอนนี้ยังไม่รู้นะเพราะว่าไอเนี้ยอาจจะอันดับหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวไปดูอันดับที่ผมชอบเลยนะครับเฮ้เฮ้เฮ้ อันนี้ยังไม่ใช่อันดับที่ผมชอบนะอันนี้คือจะบอกว่าผมลืม <laughs> อันนี้คือตุ๊กตาที่ผมไปซื้อมาเมื่อสองปีที่แล้วนะครับคือตอนสองปีที่แล้วอะผมได้ไปเกาหลีเว้ยแล้วก็ผมตั้งใจจะไปซื้อหาไม่เจอเลยครับร้านมันแบบปิดหมดเลยนะครับร้านพวก arttoy เขาปิดไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันงงแต่ไปเจอได้มาตัวหนึ่งครับตัวนี้ไปซื้อที่เกาหลีจริงๆครับนี่ตายังอยู่เลยเนี่ยครับของแท้แน่นอนอ่ะมาตัวที่ชอบเลยนะตัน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 นี่โคตรชอบน่ารักมากนะครับเป็นให้ทายเป็นอะไร ถังป๊อปคอร์นเมื่อกี้ลองเปิดแล้วนี่เท่มากจริงๆมันมีสายด้วย แต่ว่าอยู่ลึกมากผมเอาไปเก็บ ของอะไรเต็มไปหมดเลย ตัวนี้ก็อ่ารู้สึกจะได้มาเพราะว่าน้องที่ทำบริษัททัวร์นะครับ คนเดิมที่เขาซื้อตัวนี้มาให้ผมอะ เนี่ยตัวเนี้ยก็ฝากเขาซื้อนะครับแล้วเขาน่ารักมากเขาให้ Messenger เขาเอ้ยเดี๋ยวตอนสั่งซื้อที่เกาหลีเขาให้ไกด์ที่เกาหลีไปซื้อมาให้ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนมันเป็นถังป๊อปคอร์นของ Lotte Cinema นะครับ ที่ collab กับ Sticky Monster Lab หรือ SML นะครับหลายปีแล้วฝากเขาแล้วเขาก็ให้เหมือนกับไกด์ทัวร์ของเขาอะไปซื้อมาให้เลยนะ แล้วก็แถมมาไทยก็ให้ Messenger ขับมาส่งให้ถึงที่ทำงาน แล้วก็ไม่คิดค่าส่งด้วย คิดแค่ค่าของอย่างเดียวแบบน่ารักมากนะครับ ราคาของของตัวนี้เลยมันไม่แพง แต่ตอนนี้คนเอามาขายแบบแพงมากนะครับว่ามันหายาก มันเท่ตรงแว่นสามมิตินี่แหละครับ เออ แล้วก็ถือถังป๊อปคอร์นน่ารักมากเลย เนี่ยเป็นงานที่แบบติดอันดับหนึ่งของผมเลยคือผมชอบอันนี้มากเลยนะเว้ย
Okay.
เออชอบแบบชอบมากๆ ตั้งอยู่บนหัวนอนเลย ทั้งหมดที่เมื่อกี้ไปรีวิวมานะครับ แล้วก็มารวมให้ดูแล้วนะครับ นี่คือของทั้งหมดที่ผมสะสมเก็บมานะครับ ตลอด ห้าถึงหก ปีนะครับ กับ SML นะครับ Sticky Monster Lab นะครับ จากเกาหลีนะครับ อ่ะ อันนี้มันคือน้ำจิ้มนะ ที่มาโชว์เฉยๆนะครับ แต่ของจริงเนี่ยมันอยู่ต้นคลิปที่เอามาให้ดูเป็นกล่องน้ำตาลเมื่อกี้นะครับ
Okay.
กับงาน SML Wars นะครับ หรืองาน collab นะครับ ระหว่าง Blitzway กับ Sticky Monster Lab นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันแล้วนะครับ นี่คลิปยาวไปถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่เริ่มเลยนะครับอ่ะแต่ว่ายังไงนะครับ ฝากย้ำอีกทีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนายบ้าเที่ยวด้วยครับ รวมถึงเพจนายบ้าเที่ยวนะครับ แล้วก็ ไอ จี lisme dot me พันทิปพินทิปด้วยนะครับ search ว่านายบ้าเที่ยวนะครับ ก็จะเจอนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ มีคอนเทนต์ดีๆ ให้คุณแน่นอนนะครับ เดี๋ยวยังไงขอเคลียร์ของตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มเอาจริงกันนะครับผม แป๊บหนึ่ง เออบังมิดเลย เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเอาจริงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนี้ครับกับงาน SML ที่เขาไป collab กับ Blitzway นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ อันนี้ก็สั่งจากร้านอาต้ง shop นะครับ บอกไปยังก็ไม่รู้นะครับ พูดไว้อีกรอบแล้วกัน ยังไงเดี๋ยวผมฝากเพจเขานะครับ ไปสั่งซื้อของกันได้นะครับ ที่ร้านเขานะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์เพจเขาไว้ใต้ description ให้นะครับ เอางี้ไหมเดี๋ยวผม ใช้เทคนิคของตัดต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะดีดนิ้วแล้วก็เป็นแกะข้างในไปเลยแล้วกันนะครับหนึ่งสอง มาแล้วเห็นไหมนี่ครับแกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กล่องก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไอ้กล่องใหญ่สีน้ำตาลเมื่อกี้นะครับ คือเขาก็กันกระแทกมาอย่างดีนะครับ แล้วก็มีถุงพลาสติกห่ออีกรอบนึงนะครับ ซึ่งดีมากนะครับ กล่องคล้ายๆกล่องรองเท้าเลยอ่ะนี่เขา open ตรงนี้นะครับ กล่องก็จะไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกับ collab ต่างๆนะครับ บอก detail ต่างๆ เดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยเอยอ่าก็จะมีชื่องานของรุ่นนี้นะครับ ก็คือ SML Wars นะครับศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นรหัสนะครับ เดี๋ยวบอกนะมันจะมี ศูนย์ศูนย์สอง ด้วยเหรอ ขอเดาสีดำหรือเปล่า <laughs> แล้วก็นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับเวอร์ชันนะครับ เป็น Spacecraft นะครับ ก็เป็นเหมือนกับกระสวยนะ แล้วก็นี่ครับผมชอบตรงนี้ที่ผมอยากได้งานนี้ก็มีอยู่เรื่องเดียวครับ มีเลขเก้า <laughs> นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมารีวิวด้วยกันนะครับ นี่เป็นเหมือนกับหมาจิ้งจอกแล้วก็เป็นเลขเก้าเท่ดีนะครับโอเค กล่องสวยนะ เรียบๆจะสวยเหมือนกล่องรองเท้าเลย เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งจะบอกว่ารุ่นนี้มีไฟด้วยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาใส่ถ่านมาให้หรือเปล่า อ่ะ เริ่มแกะครับ เดี๋ยวคลิปยาว อ่า บังเต็มหน้าเลยจ้า เดี๋ยวผมเอาลงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมดีกว่านะครับ ไม่ต้องเห็นหน้าผมหรอก ผมจะให้เห็นแค่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมุมแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง เฮ้กลับมาอีกแล้วครับผม กลับมาในมุมใหม่นะครับ เมื่อกี้ไปเปลี่ยนมุมมานะครับ จะได้ดูง่ายๆขึ้นนะครับ หัวผมอาจจะขาดหน่อยนะครับ ช่างมัน อ่ะ เมื่อกี้ผมลองแกะมาแล้วครับ ส่วนแรกครับก็นี่จะเป็นสองอย่างนะครับ จะเป็นโปสการ์ดนะครับ แบบมีลูกเล่นอย่างนี้นะครับ คือพลิกๆแล้วมันจะเป็นสองสีนะครับ เดี๋ยวผมพลิกให้ดูก่อน ดูกล้องก่อน นี่เป็นสีแดง เป็นอีกสีหนึ่ง อันนี้เป็นสีน้ำเงินก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง ก็คือจะเป็นเหมือนภาพตัวยานข้างในอ่ะ เออ นะครับ ก็สวยดีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโลโก้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงก็คือ manual ซึ่งต้องดูแน่ๆนะครับ เมื่อกี้อาจจะงงๆแน่ๆแหละ อ่ะ โอเค ไปกันอย่างเร็วนะครับ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนแป๊บนึง อ่ะ อันนี้คือผมแกะพลาสติกนี้มาแล้ว มันเป็นพลาสติกอย่างเงี้ยมานะครับ จึ๊กๆๆนะครับ แกะออกนะครับ ซึ่งเมื่อกี้มันติดนะครับ ผมก็เลยแบบงัด โฟมกระจายเลยครับผม นี่โฟมก็หลุดออกมาเลย <laughs> ช่างมันช่างมัน โอเค ตัวแรกก่อนเอา อืม อ่า ตัวนี้เป็นตัว ทีเด็ดเลยนะ ผมซื้อเพราะไอ้ตัวนี้แหละ อันนี้เป็นตัวตัวพระเอกเลยที่ผมซื้อมานะครับ เป็นตัวนักบินนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะมันออกมาเป็นตัวแรกเลยนะเว้ย เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ของ SML Sticky Monster Lab เลยนะครับ ของแบรนด์เนี้ย แต่ว่าตอนนั้นยังไม่รู้จัก แล้วก็พอมาหาเนี่ยคือแพง ขายใน e บง eBay นี่คือตัวละเป็นหมื่นนะครับ ก็เฟลกันไปครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวสีดำรุ่นนี้แต่เป็นตัวสีดำหายาก แล้วก็ราคาเนี่ยน่าจะเป็นหมื่น ก็อันนี้เขารีมากับยานครับ ซึ่งดีมากก็รีบจองเลย แล้วก็แน่นอนครับทำไมถึงชอบนี่ครับ คือมันมีตัวสัญลักษณ์เลขเก้าเห็นไหมแล้วตรงนี้มันคล้ายๆเป็น symbol ของหมาจิ้งจอกว่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมมองเป็นหมาจิ้งรูปหน้าหมาจิ้งจอกนะ แล้วก็เป็นเลขเก้าเออเท่ดีนะครับ ผมก็เลยซื้อเหลืองไม่ลังเลเลยนะครับ น่ารักมาก จริงๆตัวยานอ่ะในภาพ prototype อ่ะมันมีเลขเก้าด้วยนะครับ แต่ว่าพอเขาทำจริงออกมา มันหายไปครับ ก็เลยเออช่างมันไม่เป็นไรนะครับ มีตรงนี้ก็โอเคแหละ ซึ่งอันเนี้ยมันเปิดไฟได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้เขาใส่ไฟมาให้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองดูนะ กดข้างหลังนี้นะครับ เป็นสวิตช์เห็นไหม เดี๋ยวลองกดดู <laughs> เรียบร้อยครับ ไม่มีไฟ อ๋อ ต้องดึงสลักออก ดึงก่อน เดี๋ยวเก็บสลักไว้ด้วยนะครับ นี่มันถอดออกได้นะครับ มีน้ำหนักอ่ะ ลองกดอีกรอบนึงนะครับ นี่ มาแล้วไฟ เดี๋ยวผมขอหรี่ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า อ่า นี่ เห็นไฟไหม โอ้โหเท่ประกายมากเลยครับ นี่ปิดไฟนะ นี่คือปิดไฟครับ เปิดไฟ โอ้โห เท่เลย สว่างแบบไม่เห็นหน้าเลย โคตรจ้าบโคตรจ้าบ โอเค ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยว เปิดไฟก่อน อุ้ย งานนี้วุ่นวายมาก ทำคนเดียว อ่ะ ไม่รู้ไฟเท่าเดิมหรือเปล่า อ่ะ มาถึง accessory ของมันก่อนนะครับ นี่ครับ มีไอพ่นมาให้ มีที่จับนะครับ โอ้คลิปยาวแน่เลยว่ะ <laughs> แบ่งเป็นสอง part ไหม <laughs> นี่ปืนนะครับนี่ฐานนะครับก็มีตัวนี้ด้วยบอลโอ้ทุกอย่างใส่ถุงมาหมดเลยอะโคตรดีเลยแล้วผมจะจำถุงมันได้ไหมเนี่ยใส่ให้มันลงหลุมเดิมเลยกันจะได้ไม่งงนะครับโหนี่รีวิวแบบเพิ่งเปิดเลยนะครับเนี่ยคือก็รู้ไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละว่ามีอะไรบ้าง wow ไปพร้อมๆกันเลยเนี่ยงานดีมากๆมีน้ำหนักแล้วก็ดูแบบ high class เป็นแม่เหล็กนะครับนี่มันมีสลักนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็มือก็เป็นแม่เหล็กนะครับผมดูรีวิวมาแล้วแอบดูรีวิวมาแล้วนะครับ ขานี่ไม่ได้นะครับแล้วก็ครึ่งตัวได้เมื่อกี้นะครับโอ้ยงานดีเลยอะดูแบบงานดีอะเอองานดีงานดีโอ้แต่นี้มันยืนไม่ได้นะครับพอใส่ไอพ่นแล้วอะ <laughs> ยืนไม่ได้ครับล้มแน่นอนครับผมโอเคเอาไอพ่นออกก่อนแล้วกันไอพ่นไม่มีอะไรนะครับไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับนึกว่ามีไฟไม่มีนะครับโอเคตรงนี้เป็นอะไรอะเฮ้ยเป็นหุ่นยนต์เป็นคล้ายๆคล้ายๆถ้าเกิดเป็นอ่ากันดั้มเขาเรียกอะไรอะชื่ออะไรนะเออช่างมันเถอะที่มันตัวเขียวๆอะเออคล้ายๆกันเลยเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปแล้วกันผมจำไม่ได้ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นลืมมันต้องอย่างนี้นะบิดแล้วก็ขึ้นมานะครับก็กดแล้วก็บิดกลับนี่ไม่ได้ดู manual เลยนะเนี่ยอันนี้ใช้ sense มากหักนี่สวยครับไฮไลท์ครับอันนี้คือไฮไลท์แล้วนะครับซึ่งยังไงดีซึ่งยังไงดีลนลานแกะออกมาก่อน โหหนักอ๋อ ผมกลัวมันพังในรายการมากเลยอะนี่ครับ เฮ้ยเจ๋งมากเลยอ่ะเฮ้ยงานดีอ่ะนี่นะครับตรงนี้มันอย่างนี้ได้เว้ย อือหือ อือหือ อือหือเอออย่างนี้แล้วมันตั้งได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู manual แป๊บนึงนะครับ โทษที <laughs> เรียวเรียวขนาดนี้เลยเฮ้ยมันมันง้างได้เยอะๆเลยนะเอ้ยได้อีกเว้ย แต่ว่ามันดูน่ากลัวมากเลยอ่ะ อ๋อได้อีกครับได้อีก ได้อีกครับทุกคน โอเค มันมีเลขเก้าอ่ะเฮ้ยผมขอโทษนะครับที่เมื่อกี้บอกไปตอนแรกว่าเขาเอาเลขเก้าออกนี่ตอนแรกอะเลขเก้ามันอยู่ชัดตรงไหนก็ไม่รู้สักแห่งเว้ย นี่นี่มีเลขเก้ามีเลขเก้าเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษทีมงานนะครับขอโทษขอโทษมีมีเลขเก้านะครับนี่ นี่แล้วก็มีตรงนี้ด้วยอุ้ยดีว่ะชอบชอบเลยโหดูงานละเอียดอะคือส่วนของพวก decal ที่เขาแปะมาไม่รู้เขาแปะหรือว่าไงนะคือ decal มันละเอียดมากเลยนะเว้ยโอ้สมกับราคาเลยว่ะ เย่เย่เย่ไอเนี้ยปืนมันก็จะติดกับผมว่ารีวิวนานแน่เลยว่ะอาจจะแบ่งเป็นสอง part ได้ไหม <laughs> ถ้าจะตัดตัดได้ก็น่าจะมีครึ่งชั่วโมงนะเออเดี๋ยวค่อยๆทำแล้วกันนะครับนี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ เอ้ยใจเย็น งานค่อนข้างดีนะ อืม ถือปืนได้ แต่ถ้าใส่พ่นนี่คือหงายหงายหลังนะเปิดไฟด้วยนี่โอ้ โอ้ โคตรดี งานดี โอ้เดี๋ยวล่วงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ รีวิวยานก่อนแล้วกันนะครับนี่ยานเป็นอย่างนี้ครับก็เปิดได้นะจ๊ะนี่ เอ้ยเจ๋งอ่ะแล้วมันเปิดไฟได้ด้วยเนาะ ผมดูเปิด อ่ะเปิดอย่างนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวนะ มันมีไฟมันมีฐานไหมนี่ หืม อ๋อตรงนี้เหรอครับ ตรงนี้ครับอ่าเหมือนเดิมครับมีอันนี้ให้ดึง นี่เรียวๆเลยนะคือดูคู่มือไปทำไปเลยนะครับนี่อ๋อ หลีไฟนิดนึง โหสว่างเกินอ่ะไอตัวเนี้ยยังไงดีอะป้องป้องมันเนี่ยสว่างมากครับนี่เท่มากโหยานแบบ อลังการอ่ะดูดิแล้วก็เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ก่อน นี่ตูดมีไฟด้วยโห เออคุ้ม ผมคิดว่างานนี้คุ้มเออสวยเลยสวยเลยอืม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 อ่ะเปิดไฟเหมือนเดิมก่อนโอเคไฟมาเหมือนเดิมแล้วจ้ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคลิปไฟไม่เท่ากันเนี่ยคือผมเองนะครับวุ่นวายมากทำคนเดียวโอเคเดี๋ยวปิดไฟตรงนี้ก่อนนะครับอ่า งานค่อนข้างละเอียดเลยเอ้ยเดี๋ยวเราให้ดูข้างในยานดีกว่าเดี๋ยวเปิดไฟไว้อีกรอบนึงครับนี่ จะได้ไม่ต้องเก็บ insert นะเออแม่งเจ๋งมากเลยอ่ะ บอกเลยว่า เกินคาด นึกว่างานมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเห็น prototype มา งานค่อนข้างดีเลยครับ แต่ก็ ดูแข็งแรงดีนะ มันเอาตัวนี้ใส่เข้าไปได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูไหมอ่ะเริ่มจากอันนี้ก่อนละกันผมจำได้ว่าอ่ะตรงนี้ก่อน อันนี้จะเป็นตัวแท่นเสียบอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราแต่ว่ามันจะมีกลไกนี่ครับนี่เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูอีกรอบนึงมันจะสว่างตรงนี้ด้วยนี่ไงเท่นี่นะครับสามารถเอาเจ้าตัวนี้เข้าไปได้นะครับแต่ผมว่าไม่รู้ว่าเข้าไปแบบนี้ได้เลยหรือเปล่า เฮ้ยได้ เฮ้ยได้ เท่ นี่ครับเจ้าตัวนี้มันก็จะอยู่ในยานนี้ครับเป็นเหมือนกับเพื่อนเรา buddy เออจริงดีอ่ะเดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวตรงนี้มันจะเก็บของได้นะครับอันนี้ปืนนะครับทุกอย่างจะเก็บในยานได้หมดเลยเออเออเออเดี๋ยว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 เอาไว้นี่เออตกแตกนี่จบเลยนะชีวิตนี่ครับไอ้ตรงนี้เป็นที่เกี่ยวปืนนะจ๊ะสามารถเกี่ยวปืนได้ผมดูรีวิวมามันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ปิด แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งเอาไว้ใส่มือนะครับ อ๋อนี่ก็ใส่ง่ายๆไม่มีอะไร นี่ เดี๋ยวใส่มือเดี๋ยวแกะดูก่อน โคตรเท่ นี่ละเอียดมากเลยอู้ชอบเลขเก้าจังเลยก็เปิดเข้ามานี่ครับอย่าไปง้างเยอะนะเดี๋ยวมันพังอันนี้เป็นที่เก็บไอพ่นนะครับ เฮ้ยจริงวะเนี่ยอ่า ได้โอ้ยเสียว ก็ใส่อย่างนี้เหรอ อ๋อมันจะมันจะพอดีกันเว้ย คลิปยาวเดี๋ยวผมตัดเองไม่เป็นไรอ่ะให้ดูแบบเปิดไฟด้วยอ่ะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวเข้าไปนั่งแล้วนะฮะมันนี่เป็นคันโยกนะครับซึ่งเอามาใส่ตรงนี้แหละว่านะแต่ทีนี้ตัวนั้นมันต้องมันต้องบังคับนะครับ อ๋อ โอเค เก็ตแล้ว ดึงแขนออกมาอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับ
A few moments later.
ได้หนึ่งละ หามุมโอเค แล้วก็อ่ะโหเปิดไฟอีกอ่ะ นี่เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมค้างไว้นี้เลยเดี๋ยวผมเก็บ insert ด้วยไงก็ทีเดียวไปเลยนะครับนี่โอเคเดี๋ยวขอประทานโทษครับหลีไฟหลีไฟอ่า ดูไกลๆนะดูใกล้ๆมันสว่างเกินไป โอเคเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดไฟด้วยอ่ะ ปิดไฟตัวไอ้นี่ให้ก่อน อ๋อเราเปิดไอ้นี้ด้วย ลืม ไม่โห งานแบบโคตรดีอ่ะคุ้มค่าคุ้มราคากับที่เสียไปนะครับสวยงามอันนี้พีมาประมาณ หกพัน เออ หกพัน นะครับอย่าบอกใครนะ
Nope.
<laughs> รู้กันแค่ในคลิปนะ โอเคครับก็จบลงมาแล้วครับกับรีวิวยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบนะครับเดี๋ยวผมไปตัดซอยให้มันสั้นกว่านี้แน่ๆครับเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึงเดี๋ยวหน้ามืดผมว่าแสงไม่เท่ากันแน่เลยว่ะทั้งคลิป
Okay.
โอเคนะครับยังไงก็ฝากติดตามนายบ้าเที่ยวด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube นายบ้าเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงเพจนะครับแล้วก็ ไอ จี นะครับแล้วก็ยังมี list me me พันทิปพินทิปนะครับ search ว่านายบ้าเที่ยวนะครับก็จะเจอนะครับยังไงก็มาเจอกันในเอออวดหรือคลิป vlog ต่างๆในโอกาสหน้านะครับยังไงเจอกันครับขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย เดี๋ยวปิดปิดให้ดูก่อนโอ้โอ้โอ้มันพังไหมเนี่ยเออ โอ้ยปัญญาอ่อน <laughs> ปิดคลิปครับ